ส่วนอายไปแย่ไข่มดแดงจับแมงแคงแมงจีนูนมานำ อายเป็นคนแย่น้องตามฝนตกค่ำละมดแรงเหี่ยวหวยเฮ้ย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สอง Khouanxai Channel นะจ๊ะมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปกินอาหารสันสูงนั่นก็คือไข่มดแดงจ้า สูงบ่สูงก็เบิ่งเอาเด้อพูนมา นั่นแหละห้างแหลกแหกมานที่เฮาสิซอยมันในมื้อนี้ พอดีไปตลาดมื้อวานนี้ไปตลาดนัดเห็นเขาเจ้าเอาไข่มดแดงมาขายหน่วยบักใหญ่บักใหญ่ก็เลยว่าอ้าเดี๋ยวสิลองซอยเบิ่งมาเทื่อว่าอยู่เฮือนนี่ มดแดงมันใหญ่แล้วราคาก็บักแพงๆหนึงประมาณกำหนึงเลยแหละเขาเจ้าขาย ร้อยกว่าบาทอืม บ่ต้องเสียเงินจักบาท เดี๋ยว เฮาสิไปซอยไข่มดแดงลงมาจ้า ฝนตกห่ำละมดแรงเหี่ยวหวย ส่วนอายไปรวยกันสองคน คือสิบ่ได้แยกไข่มดแดงเนี่ยเบิ่งคักเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้าก่อนเนี่ย อันนี้สิบอกสู่ฟังปกติแล้วก็บ่เคยได้ ใส่คู่ทั้งแบบนี้แย่ไข่มดแดงเด้ปกติแล้วถ้าอยู่แถวบ้านเขาเจ้าก็สิใส่เป็นกระตาที่สานโดยไม้ไผ่ป่าเออประมาณนั้นแหละ แล้วก็หวดแต่ว่านี่ หวดเฮาก็ขาดไปแล้วเนื่องจากว่าปีก่อน แย่อันห้างมดแดงพอดีว่าเบิดปีแย่ตั้งแต่น้อยจนฮอดอัน ไข่มดแดงใหญ่ <laughs> หวดขาดจ้าก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวลองเบิ่ง ว่าสิเป็นอีหยังจั่งใดมันสิซอยไข่มดแดงได้บ่เนาะ คือสิได้อยู่ดอก เดี๋ยวสิไปแย่อยู่ต้นม่วง อยู่ต้นขี้เหล็กมันแห้งหมดละ ได้อยู่บ่เนาะโอ้ ได้อยู่เด้อนี่ โอ้ย โอ้ย คือมันมีแต่ไข่อันรีบๆ ข้างใหญ่ขนาดเลยเฮ้ย ดูว่ามันจะเป็นไงโอ้ยเอาขู่ลงมาแปลงก่อน สถานการณ์ขู่ไม่ค่อยดีแล้ว โอ้ย ปวดข้อขนาด อ้าว โอ้ยหลายเติบอยู่เด้อ แต่ว่ามันบ่มีไข่ตรงเด้อ มีตั้งแต่ไข่ลีบ แต่ก็ยามันแกงแซ่บอยู่ โอ้ย ผลึกหมดก็ได้ มันหลายหลาย เดี๋ยวไปเดี๋ยวหาห้างใหม่ก่อนโอ้ยอยู่บ่นี่ มันบ่คักคือกระตาเด้ เพราะว่ากระตาเวลาที่เฮาอยู่เขา อันงามไม้อะนะ มันก็สิไปเขาไปสอกไปซอดอันนี้มันเขาบ่ได้ เพราะว่ามันมันแข็งอะเนาะมันเป็น ผุยาง อืม โอ้ย มันหนักเนาะ โอ้ย ไข่เหี้ยเบิด ใจเย็นใจเย็นลูก มันคอนโทรลไม่สาวบ่ได้ นี่ โอ้ย มันบ่แม่นของง่ายเด้อจ้าทุกคน ลงก่อน โอ้ย โอ้ย เอาขู่ทั้งมาแย่มันบอกคักคือเอากระตาหรือว่าเอาหัว มันสอกซ่อนบ่ได้ดีปานใด มีแต่ว่าคู่สิขวมอ๋อ โอ้ย เป็นจั่งใดล่ะนี่ มีมดแดงเนาะ อ๋อคือสูงแท้เนาะ อุ้ย อ้าว โอ้ พอแล้วบัดนี้ โอ้ คือแย่ยากแท้เนาะ ได้เรื่อง ผูกเขียวนี่บ่ได้เรื่องเด้อ โอ้ โอ้ย มันไหนพ่อแกงอยู่บ่ล่ะนี่ อ๋อ เออโอ้ น้ำ เฮ้ยโอ้ย มีอยู่ได้ไข่ใหญ่นี่เนี่ยจะเบิ่ง นี่นี่ แต่ว่าไข่ลีบมันหลายกว่า ไข่ตรงบ่ค่อยมีปานใด ไข่ใหญ่ๆแบบนี้เขาเจ้าก็สิเอิ้นว่าไข่ตรงหรือว่าไข่ตึง มันก็สิตึงๆแบบนี้แต่ว่ามันมีบ่หลาย มีตั้งแต่ไข่ลีบ ไข่ลีบไปก่อน <laughs> ไปเฝ้าไปก่อนเลย อ่ะพอแล้วล่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปหาหวดหรือว่ากระตามาแหย่จึงแหย่สบายอันนี้โอ้ย เขาตามงาไม้ก็บ่ได้ หวดหรือว่ากระตามก็สิซอกซ่อนตามงาไม้แหย่ก็สบาย แต่เบิ่งสภาพไม้แหย่เฮาก็ นะ คล้ายๆเจ้าของโบเบบี <laughs> มื้อก่อนไปเอาขี้งัวแล้วก็ใบสามสามาหลายคนก็ถามเอามาให้ยังสาวขวัญ นี่เลยจ้า เอามา ใส่กับ นานผักนั่นเอง ปรับดินเพราะว่าดินมันเสื่อมคุณภาพแล้วก็เลยว่าไปเอาขี้งัวแล้วก็ใบสามสามาหมักไว้แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่เฮาสิปลูกผักพักเรื่องมดแดงไว้ก่อนเนื่องจากว่า ได้บ่หลาย หั่งมันก็มีหลายอยู่แต่ว่ามันแย่บ่คักปานใดเดี๋ยวสิไปซื้อหวดกับกระตามาแย่มันจั่งคักอันนี้แย่ไปมันก็ติดตั้งแต่ อัน งาไม้อะนะ งาน้อยๆกิ่งน้อยๆมันบ่คือใส่หวดหรือว่าใส่กระตาที่สานด้วยไม้ไผ่อะนะ มันก็สิเข้าไปซอกซ่อนอยู่ในซอกในหลืบได้ แต่ว่าอันนี้ บ่ได้ ส่ำนั้นก็พอแกงแล้วล่ะ นี่ไข่มดแดงเฮาก็ได้ หลายๆเติบอยู่ ทั้งไข่น้อยไข่ใหญ่ปนกัน เดี๋ยวสิเอาผักไปปลูกก่อน ส่วนว่ามดแดงกับปลาอยู่นี่ล่ะ ให้แม่มันออกหนี เอาแต่ไข่มัน เดี๋ยวสิเฮ็ดแกงใส่ผักหวานกินแซ่บๆ เพราะว่ามีผักหวาน แล้วก็ผักสะอม แต่ว่าคันได้ปลามานี่แกงใส่ก็แฮ่งแซ่บไปอีกเดะ แนวมันแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานใส่ปลาแห้ง อื้อ เข้ากันปานหยัง เดี๋ยวเราก็สิมาทำการแกงไข่มดแดง ได้ประมาณนี้ล่ะไข่มดแดงเราก็ได้ มีทั้งไข่น้อยแล้วก็ไข่ใหญ่ปนๆกัน เดี๋ยวเราก็สิแกงใส่ปลา แล้วก็ผักหวานจ้า แล้วก็มีผักขาพร้อม นี่ อ่ะ เดี๋ยวขอโตข้างหม้อแกง พอดีแซ่บแล้วไข่มดแดงส่ำนี้ ใส่เกลือลงไปจักหน่อย อันนี้ก็สิแม่นพริกแล้วก็น้ำปลาแดกใส่ลงไป ใบขี้หูดแล้วก็หัวสิไคร้ เย้ย อืม อื้อหือ มันคือแซ่บแท้เนาะ ปลาสุกแล้วเรียบร้อย เราก็เอาผักหวานลงไปเลย ผักหวานกับผักชะอมหรือว่าผักขานั่นเอง แกงเรารสชาติมันก็สิออกส้มๆจักหน่อย พอเอาผักหวานลงไป มันก็สิไปตัดกับแกง มันก็สิออกมาเป็นแบบ อืม กลมกล่อมอาโมมิจ้ะ <laughs> อาโมมิหรือว่าอูมามิ <laughs> โอ้ยหอม อือหือ มันคือคักแท้เนาะ จักหน่อยว่าสิว่าสาวขวัญ แม่นบ่เนาะแกงไข่มดแดงข้อยคือเห็นตั้งแต่โตมดแดงสิว่า <laughs> ก็นั่นล่ะมั่วๆกันไปมีทั้งมดแดงแล้วก็มีทั้งไข่มดแดง แซ่บบอกได้เลยว่าแซ่บมาเด้อ กินแกงไข่มดแดงนำกัน อาหารชั้นสูงเด้อซ้ำได้กินเนี่ยอีหลากอีเลือ อื้อหือหอมเย้ายวนใจ <laughs> ได้รส อูมามิ <laughs> อามาโมอูมามิ มาจ้ากินนำกันแต่ว่าตอนกินบ่ถ่ายเบิ่งดอกเพราะว่าหิวข้าวเดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ